เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้าย ขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบังเชิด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 หยุด pose สวยไหมไหว สุดปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง pretty girls on my basic สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูเทนอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะเป็นวันพุธที่ 27 มกราคม พศ 2564 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทบทวนความรู้ในเรื่องของทั้งคำนามแล้วก็คำสรรพนามใน 2 เรื่องนี้เลยนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนาะอันดับแรกนะคะครูเทนจะขอแบ่งอย่างนี้ก่อนแบ่งเป็นส่วนของคำนามแล้วก็คำสรรพนามเนาะโดยคำนามเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยคำนามแล้วก็ลักษณะนาม ดังนั้นครูเทนอยากจะให้เด็กๆเนี่ยทบทวนไปทีละเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของคำนามกับลักษณะนาม ส่วนเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของคำสรรพนาม ทำไมครูเทนต้องแยกเป็น2ส่วน2เรื่อง ก็เพราะว่าวันนี้นะคะครูเทนก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำเป็นการตอบคำถามแบบจากโปรแกรมออนไลน์เนาะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้สับสนนะคะครูเทนก็ได้ทำการแยกแบบฝึกหัดเป็น2ชุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นครูเทนเลยจะพูดถึงทั้งชุดที่1แล้วก็ชุดที่2นะคะ ในชุดแรกนะคะในเรื่องแรกเลย นั่นก็คือในเรื่องของคำนามแล้วก็ลักษณะนาม ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมครูเทนขอเน้นย้ำเลยว่าก่อนที่จะทำกิจกรรมจากโปรแกรมที่ครูเทนจะแนบลิงก์ไว้ให้ใน Google Classroom เด็กๆต้องทำการดูคลิปวิดีโอในเรื่องของคำนามแล้วก็ลักษณะนาม เพื่อทบทวนความรู้ก่อนที่จะทำกิจกรรมนะคะ ไม่มีทางที่เด็กๆจะทำกิจกรรมได้เลยโดยที่ไม่ทบทวนนะ ดังนั้นเด็กๆต้องทำการดูคลิปวิดีโอเพื่อทบทวนก่อนนะคะ อันดับแรกเลยต้องทบทวนในเรื่องของคำนาม เด็กๆสามารถเลือกดูคลิปวิดีโอไหนก็ได้ จากที่ครูเทนเคยลงไว้ได้เลยตามนี้ที่แนบไว้ รวมไปถึงลักษณะนามด้วยก็เช่นเดียวกัน หรือเด็กๆจะดูจากในสมุดก็ได้ เพราะว่าในสมุดเรามีทั้งใบความรู้ แล้วก็ใบงานที่เราสรุปความรู้ในแต่ละเรื่องไว้ ทบทวนก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมที่ครูเทนจะบอกต่อไปนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวกิจกรรมที่ครูเทนบอกกันว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงเนาะไอ้โปรแกรมกิจกรรมนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ สมมุติว่าเราเปิดไปที่ Google Classroom เนาะครูเทนก็จะลง ลิงก์ไว้ให้ใน Google Classroom นะคะ ลิงก์ในชุดแรกชื่อว่า ทบทวนคำนามและลักษณะนามที่เห็นในภาพนี้เลย จากนั้นเด็กๆก็คลิกเข้าไปเลยค่ะคลิกเปิดเข้าไปเลย เปิดเข้ามาเราก็จะเจอเป็นหน้าแบบนี้นะคะ จะเขียนว่าทบทวนคำนามและลักษณะนาม อันนี้คือชุดที่1นะ แล้วเขาก็บอกว่าให้กรอกชื่อของคุณเราก็กรอกชื่อเล่นก็ได้ค่ะเด็กๆ ชื่อเล่นพร้อมกับชั้น ชั้นแล้วก็ทับนะคะ สมมุติว่าครูเทนอยู่ป .4/1 สมมุติเด็กๆต้องเขียนทั้งชื่อแล้วก็ชั้นพร้อมทับนะคะ อย่าลืมนะ จากนั้นก็กดเริ่มได้เลยค่ะ กดคำว่าเริ่มตรงนี้ รอสักครู่นึงมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าแบบนี้นะคะ มันจะขึ้นมาว่าทบทวนคำนามและลักษณะนาม เด็กๆก็กดเริ่มตรงสีฟ้านี้ได้เลย มันก็จะเป็นเกมแบบนี้นะคะ เป็นเกมตอบคำถามเนาะ ข้อที่1เขาบอกว่าบ้านของเขาอยู่อำเภอวังน้อย คำว่าอำเภอวังน้อยในประโยคเป็นคำนามชนิดใด มันก็จะมีช้อยมาให้เลือกอยู่4ข้อ มีสามยนาม วิสามยนาม สมุหนาม แล้วก็ลักษณะนาม เด็กๆก็ดูว่าคำว่าอำเภอวังน้อยในประโยคเนี่ย มันเป็นคำนามชนิดใด ถ้าเด็กๆทบทวนความรู้ก่อนเนี่ย เด็กๆก็จะสามารถตอบได้ไม่ยากเลย สมมติครูเทนตอบว่ามันคือสามยนาม สามยนามหรือเปล่า มันผิด มันก็จะขึ้นว่าผิดแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นข้อที่ถูกมาให้ว่ามันคือวิสามยนามเนาะ แล้วคำถามมันก็จะรันข้อไปเรื่อยๆนะคะ โดยเนี่ยตรงเห็นไหมตรงข้างบนตรงนี้ มันจะมีหัวใจ หัวใจอันนี้คือชีวิต ที่เรามี มันตอนแรกมันมีอยู่3ชีวิต เมื่อกี้ครูเทนตอบผิดไปแล้ว1 มันก็ หมดไปแล้ว1ชีวิต นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาเนาะ ครูเทนตั้งเวลาไว้ให้ประมาณ1นาที30วินาทีสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ ในแต่ละข้อเนาะ แล้วคะแนนที่เราตอบได้มันก็จะขึ้นตรงเลข0ตรงนี้นะคะ แต่เมื่อกี้ครูเทนตอบผิดคะแนนก็เลยไม่ขึ้นนะคะ เวลามันก็จะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ จนหมดเวลา แบบฝึกหัดชุดแรกนะคะ มีทั้งหมด 20 ข้อนะคะ ยังไงเด็กๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ ต่อมานะคะ ก็เป็นเรื่องของคำสรรพนามครูเทนจะแยกมาเป็นชุดที่2เนาะ ดังนั้นเมื่อเด็กๆทบทวนคำนามแล้วก็ลักษณะนามเสร็จแล้ว เด็กๆก็ทำกิจกรรมที่ครูเทนบอกเมื่อกี้ถึงเรื่องของคำสรรพนาม เด็กๆก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปทบทวนในเรื่องของคำสรรพนามก่อนเลย ตามลิงก์วิดีโอที่ครูเทนแนบไว้ให้ใน Google Classroom นะคะ เด็กๆก็ไปทบทวน หรือว่าทบทวนในสมุดของตนเองก็ได้ เพราะว่ามีข้อมูลเหมือนกันหมดเลย เราอ่านทำความเข้าใจทบทวนก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมตอบคำถามนะคะ พอมาถึงกิจกรรมทบทวนคำสรรพนาม ก็เหมือนกัน เดี๋ยวครูเทนจะทำให้ดู ว่ามันจะต้องเข้าไปยังไง สมมุติว่าเราทบทวนคำสรรพนามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอ่านเราทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เปิด Google Classroom ขึ้นมาเลยค่ะ เราก็มาดูลิงก์ที่ครูเทนแนบไว้ให้นะคะ มันจะมีชื่อว่าทบทวนคำสรรพนาม อันเนี้ยเป็นกิจกรรมเกมทบทวนชุดที่2นะคะ ในเรื่องของคำสรรพนามนั่นเอง เด็กๆก็คลิกเปิดเข้าไปเลยค่ะ เหมือนเดิม เปิดปุ๊บเมื่อกี้เราทบทวนกันไปในเรื่องแรกแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องที่2เนาะ ทบทวนคำสรรพนาม เรากรอกชื่อไว้ตอนแรกแล้ว ถ้าเราใช้ชื่อเดิมเราก็เริ่มได้เลย กดเริ่มแบบนี้นะคะ และเราก็กดเริ่มอีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะมีให้เตรียมความพร้อมก่อนบอกด้วยคำถามที่1สมมุติเขาถามว่าเมื่อวานนี้ผู้ใดเก็บกระเป๋าสตางค์ของเขาได้คำว่าผู้ใดในประโยคเป็นคำสรรพนามชนิดใด เด็กๆ ถ้าเด็กๆได้ทำการทบทวนแล้วเนี่ย เด็กๆก็อาจจะสามารถตอบได้เนาะ โดย ครูเทนก็จะมีการจับเวลาข้อละ2นาที แต่ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ครูเทนให้มาหัวใจมา5ชีวิตเลยนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจอยู่ว่ามันมีความยากแล้วก็สับสนนิดนึงเนาะ สมมุติว่าครูเทนตอบว่าผู้ใดในข้อนี้ตอบเป็น ปิจฉาสรรพนามหรือเปล่า อ้าว ถูกต้องแบบนี้นะคะ เราทบทวนแล้วเราก็จะตอบได้ สมมติเนี่ยเราตอบถูกมันก็จะได้คะแนนแบบนี้ แล้วมันก็จะรัน ข้อคำถามไปในข้อต่อๆไป เด็กๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย สำหรับวันนี้นะคะครูเทนก็ขอจบการเรียนการสอนภาษาไทยไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมที่จะไปทำกิจกรรมทบทวนความรู้นะคะ ลองทำดูเนาะ มันไม่ยากเลยแล้วก็สนุกด้วย แล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ครูเทนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
สุดปัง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 ปีสุดปังปังปัง yeah I สุดปังปัง pretty girls on my bestie สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now ปัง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 ปีสุดปังปังปัง yeah I สุดปังปัง pretty girls on my bestie สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now.